ทานน้ำตาลอ้อยกันสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยมาทานอาหารรสหวานกันสักหน่อย เป็นใครไปไม่ได้นอกจากสองสาว อิงฟ้าชาล็อต
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายถูกคนหัวใจลมละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟและเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นเธอหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนตอนนี้เธออย่าเพิ่งไป
เสียเงินทองไม่ตาย
เงินทองไม่ตายมันคงไม่สาย
แต่เธอเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เตรียมตายทั้งเป็นเธอหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอ วันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป ขอบคุณค่ะ ชอบไหมคะ ชอบเหมือนกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็ เราก็อยากจะเปลี่ยน moment นะคะ ให้เป็น moment แบบน่ารักน่ารักบ้างเนาะ เพราะเขาบอกว่าอยากเห็นแบบ look แบบนี้บ้าง ก็เอาใจแฟนคลับกันสุดฤทธิ์เลย ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราสองคนขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
อยากช่วยถือนะครับ ไม่หลงนะ
เก็บแป๊บหนึ่งนะคะ
สายอิงฟ้าขวาชาลอตนะ พี่ไม่หลงนะ โอเค ขออนุญาตถือนะครับ
ขอบคุณนะคะ พวงมาลัยสำหรับบ้านมหาเฮงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่เราจะร้องคู่กัน ชาลอตเมื่อกี้แฟนคลับด้านล่างเขาให้แหวนพี่มา ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากบวชให้สักเจ็ดวัน ขอบคุณค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ อ่ะ สนุกกันต่ออีกหนึ่งเพลงแล้วกันค่ะ
ที่จริงไม่อยากออกมาขัดจังหวะเลยอยากให้ยืนด้วยกันนานๆ อ่ะให้อิงฟ้าชาลอตขอบคุณ เอฟ ซี แฟนๆในช่วงนี้ครับ เชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ที่รักแล้วก็เอ็นดูพวกเราไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไหนก็แล้วแต่อันไหนที่ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขไปได้ไปด้วยนั่นถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเนาะ แล้วก็อยากให้น่ารักแบบนี้ไปนานๆค่ะ ทุกแฟนคลับทุกด้อมนะคะ อย่างที่บอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน เราคือครอบครัวมิสแกรนด์และพวกเราก็รักทุกๆคนเช่นกัน ขอบคุณที่ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับพวกเราปรบมือให้ตัวเองได้ไหมคะ
ต่อไปเชิญเจ้าสาวเลยครับโอ้เชิญชาล็อตเลยครับ เชิญชาล็อตเลยครับ
อ่าก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจ เอ่อมิสแกรนด์แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์วันนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณที่มาหากันขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะคะ ก็จะส่งความสุขคืนไปให้อย่างที่เคยบอกว่าทุกคนคือความสุขของพวกเรานะคะ ก็รักนะคะ ไว้เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่แล้วกันเนาะ
รับรับมีมีรางวัลเพิ่มนิดนึงลูก